คุณฝนนะฮะเข้าใจกติกาที่ผมอธิบายดีหรือเปล่าเมื่อกี้ ถูกต้องฮะไมค์ขึ้นมาโอเคใบ้ให้น้ำตาลตอบ แต่ว่าห้ามมีคำพูดที่มันเป็นคำใบ้โดยเด็ดขาดถ้ามีผมไม่ให้คะแนนคุณเลยนะ โอเคนะไม่ยากไม่ซับซ้อน สี่สิบห้า วินาทีทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมพร้อมไหม น้ำตาลพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ทีมงานพร้อมไหม เคเบิลพร้อมไหมพร้อมครับผมนะฮะ สี่สิบห้า วินาทีถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม
ไดร์เป่าผม
ได้ป่ะผมถูกต้องฮะ
ที่หนีบผม
ที่นี่ผมถูกต้องฮะ พูดได้นะพูดได้นะพูดได้นะ
กินแล้วหวาน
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 น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลถูกต้องฮะ ข้ามครับข้ามยี่สิบห้าวิผ่านไปฮะ พูดได้นะคุณพูดได้นะ นี่ผมเหมือนใบ้มากกว่าคุณอีกนะตอนนี้ผมเหมือนใบ้มากกว่าคุณอีกนะ
ลุ้นมากค่ะ
คุณคุณสิบห้าวินาทีผ่านได้นะ
ที่ม้วนผม
อ่ะที่บนผมถูกต้องฮะ
เอาไว้มัดผมค่ะ
ยางมัดผมค่ะ
ไอ้ไม่ไอ้ไม่ไม่ได้คุณพูดคำว่ามัดนะฮะไม่ได้นะผมไม่ให้นะ
กิ๊บหนีบผม
กิ๊บติดผมถูกต้องฮะหมดเวลาครับผม เราจะยังไม่บอกนะฮะว่าทีมนี้ทำไปได้กี่คะแนนแต่ว่าที่บอกได้ก็คือผมเหนื่อยมากนะฮะเมื่อกี้สังเกตเห็นผมแบบตลอดเวลานะฮะขอบคุณมากๆนะฮะทั้งสองคนนะฮะขอบคุณมากๆเชิญลงไปรอข้างล่างก่อนนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทีมที่สองขึ้นมาเพื่อความต่อเนื่องเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะเข้าใจกติกาแล้วนะถูกไหมเข้าใจกติกาแล้วนะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะทีมงานพร้อมไหม ทีมงานพร้อมไหม ทีมที่สองพร้อมนะน้ำตาลพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มฮะ
หวี
หวีถูกต้องฮะ
พูดได้นะคะ
พูดได้นะ
อย่า
เอาไว้สักเออไม่ได้ครับผิดครับไม่ได้แล้วฮะ
งั้นไม่ต้องพูดดีกว่า
เออเอาไม่ต้องพูดดีกว่า
หลังสระผมเสร็จค่ะ
หลังสระผม
เอ่อ
ใช้
เสร็จ
เช็ดผมเป่าผม
ใช้ ใช้ ใช้ทำให้ผมนุ่มค่ะ
ต่อให้ผมนุ่ม
ผ้าผ้าเช็ดผ้าเช็ดผมผ้าเช็ดตัว
ทำทำทำให้ผมนุ่มค่ะ
ครีมนวดผม
ครีมนวดถูกต้องฮะ
กรรไกรตัดผม
การการตัดผมถูกต้องฮะ โอ้นี่ยาวมาก
ต่อจากต่อจากครีมนวดใช้อะไร
ครีมนวดนวด
ยาสระผม
อีกค่ะ
ยาสระไม่ใช่ต่อจากครีมนวดแล้วอะไร
ต่อต่อจากครีมนวดอีกค่ะทำทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ
ทรีทเมนต์เหรอคะ
ทรีทเมนต์ไม่ถูกฮะ แปด
ข้ามข้ามได้ไหมคะ
ข้ามข้าม
ข้ามครับข้ามได้
LESASHA ค่ะตอบไปตอบไปตอบไปก่อน
เอ้ยเอ้ยตอบได้นี่ตอบได้
ตอบไปก่อนค่ะ
ตอบไปก่อนหมดเวลาครับ
ตอบไปก่อน
ขอเรียนเชิญทีมที่สองลงไปเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ฮะ แล้วต้องยังไง
ได้ของ
อ๋อเสมอได้หมดเลยโอ้โห LESASHA ใจดีขอเสียงดังๆให้ LESASHA หนึ่งที